สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครอง แนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนาสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะ แนวทางเข้านะคะ ล่างหกตัวหน้านะคะเจ็ดสี่นะคะเข้านะคะเจ็ดสี่ ส่วนล่างหกสามนะคะก็เข้านะคะหกสาม บนนะคะหนึ่งศูนย์นะคะเข้านะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะให้เด่นศูนย์ ตารางกำลังวันของเราก็เข้านะคะ คู่เดียวนะคะสรุปแล้วนะคะเข้าบนล่างนะคะก็ได้เฮกันทุกคนนะคะแล้วก็แอดมินก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปเนาะถ้าใครนะคะได้เป็น เอฟ ซี แอดมินนะคะกด love กดไลค์กดติดตามนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะแอดมินก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยหลุดนะแนวทางที่ให้ไปนะคะ แต่ว่าก็มีบ้างนะคะที่หลุดแต่ว่าไม่ถึงกับหลุด หมดนะคะไม่ถึงกับหลุดทุกงวดนะคะ แต่ถือว่าโอเคนะคะสำหรับสูตรที่แอดมินใช้เนาะใช้ประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลลาวพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็น ฮานอยนะคะ ฮานอยนี้แอดมินก็ลงให้อีกช่องหนึ่งนะคะถ้าใครจะไปดูนะคะ เป็นช่องของสาวโซ่พารวย channel นะคะจะลงแต่ เฉพาะฮานอยนะคะสำหรับช่องทางนี้นะคะ แอดมินลงให้แค่รัฐบาลลาวพัฒนานะคะพี่น้อง อ่าสำหรับท่านใดอยากได้แนวทางหลายๆอย่างนะคะต้องไป แอดหาแอดมินในห้องนะคะ ในห้องเรียนนะคะแอดมินก็จะมีหลายช่องทางนะคะให้ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่ได้แนวทางไปเนาะ งวดนี้ถือว่าทำสำเร็จนะคะแก้แค้นงวดก่อนนะงวดก่อนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะเข้าเข้าเด่นก็มีเนาะพี่น้อง แต่ถือว่าก็ไม่หลุดนะคะ วันนี้ งวดนี้ก็คือแก้แค้นให้พ่อแม่พี่น้องสำเร็จแล้วนะคะ เราก็มารับชมนะคะของวันนี้ต่อเลยนะคะ เสียงแอดมินก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะแอดมินไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เอาเสียงสดๆเลยนะคะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า นะคะ สูตรคำนวณนะคะแอดมินให้เด่น หนึ่ง กับศูนย์นะคะ แล้วก็มาจันหนึ่งกันนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า นะคะ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เนาะ ส่วนเด่นศูนย์นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น เก้า สี่ สอง แปด สี่ สาม ห้า สาม นะคะ สอง ห้า ห้า แปด นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ อันนี้แถม แปด เก้า นะคะ กันเบิ้ลนะ ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ นะคะ แล้วก็จะเป็น ห้า สาม นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า